ครับผมวันนี้จะมารีวิวบะหมี่หม้อไฟเกาหลีนะครับ กึ่งสำเร็จรูป เป็นสไตล์เกาหลีนะครับ แบบไม่ต้องใช้น้ำร้อนไว้พกพาไปด้านนอก หรือว่าไปกางเต็นท์เวลาไปเที่ยว นี่เปิดมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นซุปต้มยำนะครับ ต้มยำ อันนี้น้ำชาบู น้ำหม่าล่า ต้มยำหม่าล่า อันนี้จะเป็นเครื่องปรุง นี่เส้นนะครับ ก็ทำดีอยู่นะครับนี่ ด้านล่างครับจะมีตัวทำความร้อนนี่ นั้นเราฉีกมาเลย ฉีก มานี้ ระวังนะครับ ใช้ฉีกโดน ตรงโดนตาไม่ได้นะครับ ห้ามรับประทานด้วยตัวนี้ ต้องดูดี ใส่ลงไปด้านล่าง นี้ใส่มาม่าลงไปนะครับ ใส่ผงหรือรสชาติของต้มยำลงไปนะครับ เป็นตัวนี้จะเป็นต้มยำนะ แบบไม่ต้องใช้น้ำร้อน ทุกคนจะงงว่าทำไม คือเราไม่ต้องต้มน้ำอ่ะ เราใช้น้ำธรรมดาก็สามารถต้มทานได้แล้ว นี่ จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไป ให้พอดีพอดีมาม่านิดนึง แล้วก็ด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็ใส่น้ำให้ไม่ต้องแบบท่วมจนเยอะ ให้แค่ท่วมตัวนี้นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวมันจะทำปฏิกิริยาเองนะครับ นี่ แล้วก็ใส่ลงไป ฟึบ จากนั้นเนี่ยเสียงเริ่มมาแล้ว เห็นไหม แล้วก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ก่อน รอประมาณ 3-5 นาทีเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวทำความร้อน ตัวนี้ก็จะมีตัวรูระบายอากาศ เดี๋ยวรอ 3 นาทีครับ เดี๋ยวมารอดูว่าเป็นไงครับผม